ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลังบุกโย Saka นะครับผม Saka เนี่ยมีหลายเวอร์ชันเหมือนกันนะนะ ตัว feature ม่วงมันตัวล่าสุดนะ เป็นตัวล่าสุดโอ้โหติด feature หลายตัวเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นสไตล์ปีกแหละผมว่า น่าจะไม่มีสไตล์อื่นเลยนะ Saka เนี่ย น่าจะเป็นปีกทั้งหมดเลยนะ น่าจะเป็นปีกทั้งหมดไม่น่ามีสไตล์อื่น โอเค แล้วเป็นตัวที่ยืนแบ็กซ้ายได้นะนะยืนแบ็กซ้ายได้ ถามว่ายืนแล้วดีไหมมันก็ไม่แย่นะครับผมมันก็ไม่แย่แค่เกมรับมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าแบ็กแค่นั้นเอง แต่เกมรุกมันดีแน่ๆนะฮะโอเค น่าจะเป็นสไตล์ปีกทั้งหมด โอเคนะครับผมมา หาตัวที่ดีที่สุดก่อนแล้วกัน ไม่ใช่นี้แหละปรึบปรึบปรึบอืม เดี๋ยว เอา overall น้อยๆก่อนแล้วกันนะ standard อู้ standard เก้าสิบสี่นะ ก็ไม่น้อยนะ standard เก้าสิบสี่ก็ไม่น้อยนะเก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ จากข้างล่างมาก่อนแล้วกัน เนี่ย standard กับตัวดาวเหรอ เป็นปีกเหรอ ต้องดูเลี้ยงบอลดูความเร็ว ว้าว ว้าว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 สองสั้นเปิดไปโอเค เก้าสิบสี่ดีกว่า ตัว feature ดีกว่านะ ตัว feature ดูดีกว่า แต่ตัวนี้จบสกอร์โคตรคมเลยว่ะ standard นะ แต่ feature มันจะได้ได้ความเร็วนะ ได้ส่งสั้นเปิดบอลที่ค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเค ให้ feature ดีกว่านะ ตัว Fan Choice เหรอ Fan Choice Fan Choice ได้เลี้ยงบอลมันห่างกันไม่เยอะ แต่ตัวนี้จะได้ speed ต้นที่ค่อนข้างดีแล้วก็ balance นะครับผมแต่ตัวนี้ได้แล้วบอกกับตัว แล้วจบสกอร์ โอเค เก้าสิบห้า ดีกว่านะครับผม เก้าสิบห้า ดีกว่า เก้าสิบหก อยู่ในเพจของอาร์เซนอล ความเร็วเลี้ยงบอลเท่ากัน จ่ายบอล โอเค เก้าสิบหก ดีกว่า เก้าสิบหก ที่อยู่ในเพจของอาร์เตต้า เพจโค้ดบูธนะ อ่า เลี้ยงบอลเท่ากัน ความเร็ว อืม speed ต้นตัวนี้จะดีกว่านิดหน่อย ส่งสั้นตัวนี้ดีกว่า โอ้โห แต่แต่ตัวนี้ได้จบสกอร์ค่อนข้างเยอะนะ ได้จบสกอร์ค่อนข้างเยอะคือสามตัวนี้ได้ได้แบบพวกจ่ายบอลนะครับผมไม่เน้นยิงนะครับผมไม่เน้นยิงนะ โอเค เก้าหก เท่ากันนะ ให้ตัวแพ็กอาร์เซนอลตัวนี้ดีกว่าไปก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้เก็บไว้ เก็บไว้ในใจ อืม โอเค ชัดเจน ชัดเจน feature เขียว feature เขียว โอ้โห ความเร็ว อืม ยังเวอร์ชันนี้ยังแต่จบสกอร์เยอะ จบสกอร์เยอะนะครับผม จบสกอร์ได้เยอะ ตัวทีมชาติอังกฤษ เลี้ยงบอลความเร็ว อืม อย่างแต่เวอร์ชันนี้ข้อเสียคือจบสกอร์จริงกว่า นะ ข้อเสียคือจบสกอร์ค่อนข้างน้อย จบสกอร์ค่อนข้างน้อยนะครับผม แต่อย่างอื่นดีนะ พวกความเร็วดี ส่งสั้นดี เปิดบอลดี เวอร์ชันนี้นะ โอเค โอเค นะ แต่จบสกอร์น้อย แค่นั้นเอง นะ ดูดิ โอเค ตัวนี้ เก้าสี่ อืม มันได้จบสกอร์จริงนะ แต่มันเสีย เอ้ย มัน มัน มันได้ความเร็วแต่มันเสียจบสกอร์นะครับผม แต่ก็ยังให้อยู่ ยังให้เป็นตัวที่โอเคอยู่ เลี้ยงบอล ความเร็วจบสกอร์ลบสิบสองอ่ะ แต่มันได้ส่ง ส่งบอลค่อนข้างเยอะนะ มันได้ส่งบอลเยอะนะ ตัวเก้าหกเนี่ย มา ตัวล่าสุดนะครับผม เก้าหกเหมือนกันนะ เลี้ยงบอลดีกว่า อืม เอาว่ะ เอาว่ะ เออ แต่มันได้จบสกอร์จริงเหรอเวอร์ชันเนี้ย มันได้จบสกอร์ที่ดีมากๆกับเล่นมากับตัวนะครับผม ดีมากๆ แต่เลี้ยงบอลสู้ตัวนี้ไม่ได้แล้ว เลี้ยงบอลสู้ตัวนี้ไม่ได้แล้ว ความเร็วเหรอ ความเร็วบวกสองก็จริงแต่ speed ต้นก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ โอเค งั้นความเร็วตัวนี้ตัดออกนะ ตัวนี้ได้ ได้เลี้ยงบอล ได้จบสกอร์ ได้ความโค้ง ลูกตั้งเตะ นะ ได้พลังการยิง แต่เสีย โอ้โห เสีย balance เสีย stamina ว่ะ เอาจริงมันสูสีกันมากเลยนะ มันสูสีกันมากเลยนะ นะครับผม ได้อย่างเสียอย่าง ตัวนี้อาจจะเลี้ยงบอลไม่ได้ดีแต่จ่ายบอลดีกว่า ตัวนี้เนี่ย เลี้ยงบอลดีกว่า จบสกอร์คมกว่า อือหือ อือหือ ให้ตัวล่าสุด ให้ตัวล่าสุดนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่ก้ำก้ำกึ่มกึ่ม ก้ำกึ่ง นะ ก้ำกึ่งเหรอ เลี้ยงบอลความเร็ว โอ้โห ความเร็ว เลี้ยงบอล ส่งสั้นเท่ากัน นั้นได้แล้วมากับตัว หาช่องจบสกอร์ อือหือ สูสีว่ะ เอาง่ายคือเก้าหกน่าเล่นหมดเลย ซาก้านะครับผม เก้าหกน่าเล่นหมดเลย สำหรับซาก้า แต่ถ้าส่วนตัวให้เลือกเล่นผม ผมไปทางเลี้ยงบอลว่ะ ไปทางเลี้ยงบอลแต่แล้วก็ได้จบสกอร์ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะ ฟีเจอร์ม่วงตัวล่าสุดค่อนข้างโอเคเลยนะ ค่อนข้างโอเคเลยนะ นะ ค่อนข้างโอเคเลยนะ มันมีสามเวอร์ชันนะที่ดูเจ๋มๆอ่ะ นะครับผม มันมีประมาณสามเวอร์ชัน อือหือ เก้าหกเก้าหก โอเค สรุปคือกูสรุปสรุปคือตัวเก้าหกเนี่ย น่าเล่นหมดเลยในสามเวอร์ชันนี้ที่เป็นเก้าหกนะสำหรับซาก้านะครับผม แต่ถ้าส่วนตัวนะ ผมว่าตัวล่าสุดโอเคที่สุดแล้วนะครับผมเลี้ยงบอลค่อนข้างเยอะ ความเร็วก็ถือว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ด้อยนะ แล้วได้ speed ต้นมาแทนนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะประมาณนี้สำหรับเทียบค่าพลังบุกโยซาก้าส่วนตัวผมว่า ตัวล่าสุดที่เป็นฟีเจอร์ม่วงดูดีที่สุดนะ ดูดีน่าเล่นที่สุดนะครับผมนะแต่จริงๆตัว เก้าสิบหก ทั้งสามเวอร์ชันเนี้ยน่าเล่นหมดเลย Saka นะแต่ Saka เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมว่าสารพัดประโยชน์นะ จะซ้ายจะขวาแบ็กซ้ายก็ได้นะครับผมแบ็กซ้ายก็ได้เผื่อแบบแบ็กซ้ายจำเป็นนะนะแต่ถ้าจำเป็นเพราะว่าเกมรับมันก็ไม่ได้ดีมากนะแต่เกมรุกมันใช้ได้เลยแหละถ้ายืนแบ็กกันนะโอเคก็ส่วนตัวคิดว่าฟีเจอร์ม่วงที่โอเคที่สุดนะครับผม เก้าสิบหกบุได้เก้าสิบเก้านะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.